สวัสดีนะครับ มาคลิปปลายปีคลิปนี้เราจะทำการรีวิวเขาเรียกว่าอาชีพแล้วกัน <laughs> แต่ละคลาสของด้าน Security จากประสบการณ์ที่ผมก็ผ่านงานมาเองนะ ตอนนี้ก็ทำด้าน Security มาน่าจะเกือบ เกือบเกือบจะ เก้า ปี สิบ ปีแล้วโดยประมาณนะครับ อาชีพแรกเลยวันนี้ที่เราจะรีวิวนะ SOC นะครับ อาชีพนี้มีความเป็นมาอย่างไร มีลักษณะทำงานอย่างไรนะ โดยทั่วไปแล้วตัวนี้ก็ย่อมาจากอาชีพด้าน Security Operation Center อ่า เป็นอาชีพที่ถ้าทุกคนเข้าใจง่ายๆ ก็จะเป็นอาชีพ นึกถึงยามไว้ <laughs> ยาม นึกถึงยามไว้เลย สิ่งแรกเลยสิ่งที่เหมือนยามคือจะต้องเป็นคนเฝ้าระวัง monitor monitor พวกภัยคุกคามต่างๆ และแน่นอนสิ่งที่ต้องทำนะ สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่า skill skill พื้นฐานที่จะต้อง up จะต้อง up ก่อนที่จะมาอาชีพนี้ได้คือคุณจะต้องทำงานเป็นกะได้ อันนี้คืออันดับแรกเลย skill แรก skill แรกที่คุณต้องทำให้ได้เลย คุณจะต้องทำงานเป็นกะได้ โดยทั่วไปการทำงานเป็นกะมันก็จะมีหลายแบบนะ มีแบบสามกะ แบบสองกะ ถ้าแบบสองกะก็คือทำงานสิบสองชั่วโมง ถ้าเกิดสมมติว่ามีสามกะก็ทำงานแปดชั่วโมง แต่ต้องทำได้นะครับ เพราะว่าการโจมตีการเฝ้าระวังเนี่ยมันมันเลือกเวลาหยุดไม่ได้ มันมันต้องดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ ต้องมีผัดกันดูอ่ะ เป็นกะนะครับ แน่นอนก็คือ ยี่สิบสี่ชั่วโมงและมันดียังไงมันเหมาะกับคนจบใหม่ เหมาะกับคนจบใหม่เลยนะครับ คนจบใหม่มาเนี่ย มักจะเป็นวัยที่เขาเรียกว่าฟิต <laughs> ฟิตนะสำหรับใครบอกนอนกลางคืน โอ้โห สบายตีสามตีสี่ก็ก็แบบถลึงตามาอยู่ได้ แต่ถ้าเป็นวัยผมเนี่ย โอ้โห หาท่าทุ่มนี่ก็หาวแล้วนะ เด็กจบใหม่ส่วนใหม่มักจะได้รับความนิยมนะครับ และเงินเดือนสตาร์ทเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมี rate ที่ดีพอสมควรนะ เงินเดือนเนี่ยมันก็อยู่ที่ ยี่สิบ บวกอ่ะ ยี่สิบ บวกอ่ะเงินเดือนอ่ะ เพราะว่ามันเยอะกว่ามาตรฐาน เราก็รู้นะว่ามาตรฐานเงินเดือนทั่วไปทุกอาชีพมันอยู่ที่ หมื่นห้าพัน สตาร์ทใช่ไหม แต่ที่ที่นี่มันมันได้เกินมาหน่อย เพราะว่ามันได้ตรงนี้ไง ที่คุณจะต้องเข้ากะ เขาก็จะมีค่าพิเศษอะไรให้นะ สิ่งที่คุณจะต้องเข้ากะ และแน่นอนการเข้ากะข้อเสียสิ่งที่เราจะต้องแลกกับมันมาคือเรื่องสุขภาพเนาะ ที่กะย้ายไปย้ายมา แล้วก็เรื่องของวันหยุด เพราะว่าวันหยุดเนี่ย เมื่อมันเป็นกะมันมันไม่หยุดเหมือนคนอื่น มันไม่ใช่ว่าหยุดเสาร์อาทิตย์ บางทีมันอาจจะไม่ได้หยุดนักขัตฤกษ์แต่ก็มีสิ่งที่ได้ตอบแทนกลับมาก็คือพวกพวกค่าล่วงเวลา โอ ที นะบางคนก็สามารถที่จะทำกะยาวแล้วหยุดยาวได้นะ เช่น คนทำงานที่เป็นแบบ สิบสอง ชั่วโมงอ่ะทำห้าวันหยุดห้าวัน เช่นสมมุติว่าทำตั้งแต่แปดโมงนะ เลิกตอนสองทุ่ม นะสมมติเรามีที่พักอยู่ใกล้ๆที่ทำงาน แบบใกล้ๆเลยนะครับ ตีไปเลย เหมือนเราเข้าเช้าหน่อยแล้วก็เลิกงานช้าหน่อยนะสมมติปกติเลิกงานหกโมงก็เลิกงานช้าหน่อยสักสองทุ่ม ตีไปว่าทำตรงเนี้ยห้าวัน และคุณก็จะได้หยุดอีกห้าวันโอ้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ที่ดีนะอ่ะแล้วทีนี้มาดูเนื้องานกันบ้างนะ ปกติแล้วงานตัว Security Operation Center เนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นจะเป็นงานของ outsource คือเราจะไปดูเราจะไปดูความปลอดภัยให้กับลูกค้านะโดยส่วนใหญ่ทั่วไปองค์กรในไทยไม่ไม่ค่อยจะมีทีม SOC เป็นเป็นของตัวเอง เพราะว่าเนื่องจากว่าไองานตัวนี้มันมีเขาเรียกว่าความสำคัญเรื่องของความแม่นยำ Quality ค่อนข้างที่จะสูง การใช้คนในเองเนี่ยอาจจะผิดพลาดได้ เปรียบเทียบง่ายๆ สมมุติว่า คุณมีหมู่บ้านจัดสรรอยู่นะครับ การที่คุณเอาคนข้างในเองมาเป็นยามกับจ้างมืออาชีพที่เขาเป็นเปิดบริษัทยามอยู่แล้วอ่ะคุณก็ต้องเลือกมืออาชีพมันจะดู performance ดีกว่า ส่วนใหญ่ก็จะจ้าง outsource เราก็เลยเป็นในนาม outsource นะครับซึ่งยุคปัจจุบันนี้มันก็มีมีทั้งรูปแบบ work from home ก็มีนะ remote แล้วก็แบบว่า on site ก็แล้วแต่ข้อกำหนดนะที่ที่คุยกับทางลูกค้าเนอะแต่หน้าที่หลักๆ คือก็คือไปไปเข้าเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่แหละเขาก็จะมีคอมพิวเตอร์ให้ ส่วนใหญ่จะมีคอมพิวเตอร์ให้เพราะว่าเขาจะไม่ให้ใช้ของส่วนตัวเนาะมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับเขาก็จะมีห้องให้เป็นกิจจลักษณะนั่นนู่นนี่นะเป็นเข้ากะนะในสถานที่ทำงานก็คงจะเป็นห้องสี่เหลี่ยมเหมือนห้องทั่วไปอ่ะแต่โดยพื้นฐานทั่วไปแล้วอ่ะเรื่องของ SOC พวกนี้มันจะมีเรื่องของพวก privacy ค่อนข้างสูงก็คือมีความแบบเป็นความลับนะ ส่วนใหญ่เราจะไม่ได้ทำงานไปไปร่วมกับใคร ซึ่งมันจะเป็นห้องแยกอยู่แล้ว แล้วเขาก็จะมีพวกโต๊ะทำงานจัดให้เนาะเฉพาะทีม SOC ของเราสมมติ SOC มี สี่ คนก็จะมีคอมพิวเตอร์ สี่ เครื่อง และเขาก็จะมีจอ dashboard จอใหญ่ๆอ่ะเหมือนศูนย์เฝ้าระวังอ่ะครับใหญ่ๆแบบก็จะมีจอ dashboard นั้น dashboard นี้ให้ดูนะให้ดูว่าเฮ้ยตอนนี้จะมีเหตุการณ์ภัยคุกคามอะไรบ้าง ถ้าเกิดสมมติมีมันก็จะมีมาแจ้งเตือนในนี้ แจ้งเตือนแจ้งเตือนเราก็แบบคอยมอนิเตอร์ดูว่ามีภัยคุกคามอะไรบ้าง พอมันมีเสร็จปั๊บก็ต้องทำหน้าที่แจ้งไปยังลูกค้าหรือแจ้งไปที่ ตัวผู้ให้บริการนั่นเอง งานก็จะเป็นประมาณนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทีนี้skill อะไรบ้างที่ควรจะมีเบื้องต้น ในเมื่อมันเด็กจบใหม่ก็ทำได้นะ โดยทั่วไปนะ สิ่งที่ทีม SOC เขาต้องการเลยคือเรียกเรียกว่าการช่างสังเกตนะการช่างสังเกตหรือว่าการเป็นนักสืบ ไม่รู้นี่คือรูปแว่นขยายหรือเปล่า คุณต้องสังเกตนะ เพราะว่ามันจะมี log ต่างๆ วิ่งมาเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็มีทำพวก Automatic Alert หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ว่ากันไปนะ แล้วเราต้องหาสิ่งที่มันแปลกปลอม สิ่งที่แปลกปลอมให้ได้ ผมยกตัวอย่างเช่น เคสที่ผมเคยไป forensic หรือเคยไปเจอแล้วกัน สมมุติว่า มี log อยู่หนึ่งประเภท เป็น log เกี่ยวกับการแก้เกรดนักศึกษาอ่าเป็น log แก้เกรดนะครับเป็น log แก้เกรดแต่ปรากฏว่าไอ้ log แก้เกรดตัวเนี้ยมันดันไปอยู่ในช่วงเวลาที่นักศึกษาไม่ได้สอบนักศึกษายังไม่ได้ถึงช่วงกลาง ไม่ได้ถึง final เลย หรือไม่ได้ถึง midterm เลยทำไมมีการแก้เกรดในช่วงเวลานี้เนี่ยทีม SOC ก็ต้องมาเฝ้าระวังเฮ้ยไอ้ช่วงเวลานี้มันเป็นพฤติกรรมที่ต้องสงสัยลองไปตรวจสอบดูซิว่าไอ้นี่ใครเป็นคนทำอะไรแล้วก็แจ้งเคสไปเขาเรียกว่าการหาเรียนรู้พวก behavior เบื้องต้นคือพฤติกรรมทั่วไป แล้วก็สิ่งที่มันผิดแปลกปลอม anomaly ไปจากสิ่งปกตินั่นเอง แสดงว่าก็ดูเป็นอะไรที่มันไม่ได้ไกลเกินตัวเนาะมันก็เลยเหมาะกับเด็กจบใหม่แหละ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กจบใหม่ แต่ว่า career path ของ SOC มันก็ไม่ได้มีแค่เด็กจบใหม่นะ โดยทั่วไปพื้นฐานก็จะมีแบบเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามก็คือเขาเรียกว่าเป็นขั้นบันไดของอาชีพเขาเนาะเลเวลหนึ่งก็คือคนที่อาจจะเข้ามาเริ่มต้นเป็น beginner เลเวลสองก็เป็น senior เลเวลสามก็จะเป็น expert นะตัวเงินกับเนื้อหางานมันก็จะขยับตามความรับผิดชอบของงานไป ทีนี้ถ้าเกิดใครสนใจแบบว่าเฮ้ยอยากทำงานด้าน SOC เนี่ยมันควรจะแบบจบอะไรมาโดยทั่วไปจริง ๆ แล้วอ่ะจบพวกเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศก็ได้หรือผมเจอนะ คณะอื่นบางที่เขาก็รับนะ เพราะว่า SOC ตัวนี้ตอนนี้ขาดขาดตลาดขาดมากคือแบบ เพราะว่ามันเข้าทำงานเป็นกะ แน่นอนการทำงานเป็นกะ เวลาไปคุยกับลูกค้าแล้วเนี่ยมันขาดคนไม่ได้ กะมันไม่มีทางขาดได้ และบางกะกะมันควบไม่ได้ มันจึงขาดคนเยอะมาก มันเลยจะเป็นที่แย่งชิงบางทีเขาก็รับโดยที่ไม่ได้จบสายตรงก็มีแล้วก็มาปั้นเอา ส่วน Certificate ที่มักจะได้รับความนิยมที่จะต้องมีนะครับในส่วนสายงานนี้นะก็จะมีตัว Sec Plus Sec Plus แล้วก็ ซี วาย เอส เอ Plus สองตัวนี้นะเป็น cert ที่ได้รับความนิยมในการ fix มาตรฐานว่าเขามีความสามารถพอที่จะทำงานด้านนี้ โอเค วันนี้ก็จะมารีวิวอาชีพ SOC สั้นๆนะ เดี๋ยวมาดูกันใน อี พี ถัดไปนะ เดี๋ยวจะเรียงกันเลยนะครับ จะรีวิวทุกอาชีพเลยด้าน Security ที่ผมเคยทำงานมานะครับ ว่าแต่ละอาชีพนะครับมีเนื้อลักษณะงานเป็นอย่างไร โอเค เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ